สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวต้มผัดใบเตยไส้ถั่ว ข้าวเหนียวนุ่มไส้หอมหวานมัน ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะห่อในรูปแบบเหมือนขนมเทียนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมแช่ข้าวกันก่อนนะคะ เราก็จะนำข้าวสารเหนียวไปแช่ในน้ำใบเตยสูตรเข้มข้น เป็นเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพื่อให้ข้าวของเรานิ่มดี แช่ครบเวลาแล้ว เราก็นำข้าวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมนึ่งถั่วนะคะ สำหรับถั่วเราก็นำไปแช่น้ำให้นิ่มเป็นเวลาหนึ่งคืน พอแช่ครบเวลาแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำมานึ่งในซึ้งที่รองด้วยผ้าขาวบาง นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของใบตองนะคะ ได้มาแล้วเราก็จะนำไปลนไฟให้นิ่มเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราจะใช้ใบตองอยู่ที่สองขนาดนะคะ ขนาดแรกก็จะเป็นขนาด แปด นิ้ว นำมาตัดเหมือนในคลิปนะคะ สำหรับขนาดแรกเราก็จะตัดด้านเดียวค่ะ ตัดด้านที่แข็งๆที่ติดกับก้านแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขนาดที่สองนะคะ สำหรับขนาดที่สองจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ นำมาตัดหัวตัดท้าย เหมือนในคลิปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำส่วนที่เหลือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ถั่วของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ให้พออุ่นๆค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำมาใส่ในโถปั่นนะคะ เพื่อที่จะนำไปปั่นให้ละเอียด ใส่เกลือป่นน้ำตาลทรายลงไป สุดท้ายนะคะก็จะใส่เป็นกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วมาเทใส่ในกระทะที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เวลากวนจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ต่อไปก็ให้เพื่อนๆจุดแก๊สขึ้นมานะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการกวน ระหว่างที่เรากวนนะคะ เราก็หมั่นคนตลอดเวลาด้วยค่ะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วของเราจะมีความเหนียวข้นขึ้นค่ะ สำหรับถั่วกวนของเราก็เหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ พอได้ที่แล้วให้เพื่อนๆปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีทำข้าวต้มผัดนะคะ เราก็จะนำข้าวที่แช่น้ำให้นิ่มล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่ลงไปในกระทะตามด้วยกะทินะคะ กะทิก็จะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการผัดข้าว เดี๋ยวเราจะทำการผัดข้าวในน้ำกะทิไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำกะทิของเราจะงวดลงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราผัดข้าวมาเรื่อยๆนะคะ น้ำกะทิของเราก็งวดลงได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ สังเกตดูข้าวก็จะเร็วๆนิดนึงนะคะ เราก็จะผัดข้าวต่อด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวของเราจะมีความเหนียวข้นได้ที่ค่ะ พอข้าวของเราเหนียวข้นได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆปิดแก๊สยกออกพักข้าวไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการห่อข้าวต้มนะคะ สำหรับวิธีการห่อก็สามารถทำได้หลายรูปแบบค่ะ เราก็จะนำใบตองเล็กกับใบตองใหญ่มาประกบกัน พับให้เป็นกลวยแบบนี้นะคะ ตักข้าวใส่พอประมาณค่ะ เล็กใหญ่เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ ตามด้วยไส้ถั่วกวนนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณเหมือนกันค่ะ ปิดท้ายด้วย ข้าวเหนียวผัดนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณ วิธีการห่อนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูวิธีการห่อในคลิปได้เลยค่ะ แล้วก็พับลงไปใช้นิ้วโป้งกดนะคะ แล้วก็พับซ้ายพับขวาค่ะ ถ้ามีส่วนเกินใช้กรรไกรตัดหรือว่าพับเข้าก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แล้วก็พับลงไปอีกที จะทรงให้สวยงามค่ะ แล้วก็ พับ สอด เก็บปลายเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อีกรอบนะคะ เราก็จะนำใบตองใบใหญ่กับใบเล็กมาประกบกัน พับให้เป็นกลวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักข้าวใส่ค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ตามด้วย ไส้ถั่วกวน ปิดท้ายด้วย ข้าวเหนียวผัดค่ะ ใส่ลงไป พับลงไปใช้นิ้วโป้งกดนะคะ จะพับซ้ายหรือพับขวาก็ได้ ถ้ามีส่วนเกินเพื่อนๆสามารถพับเข้าก็ได้หรือจะตัดก็ได้ พับลงไปจัดทรงให้สวยงาม สอดเก็บปลายเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราห่อข้าวต้มผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวต้มผัดมาเรียงใส่ในซึ้งเพื่อที่จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ วิธีการนึ่งนะคะ เราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด พอน้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำซึ้งข้าวต้มผัดมาวาง ปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดนึงเพื่อระบายความร้อน เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อด้วยไฟแรง เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ข้าวต้มผัดใบเตยไส้ถั่วกวนของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิท ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันค่ะ ข้าวต้มผัดใบเตยไส้ถั่วกวนของเราสีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ข้าวก็จะมีความเหนียวนุ่ม ไส้หอมหวานมันทานรวมกันทุกอย่างอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ